จ้าพ้อกันอีกแล้วกับยายแสงอีกเหมือนเดิมนะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักค่ะ ทุกคู่ทุกคนนะคะ มื้อนี้ยายแสงก็คิดฮอดแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ อ่าคิดฮอดแฟนคลับ เอฟ ซี หลายก็ต้องหาเวลาว่างค่ะ ว่างมาคุยมาพูดให้แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักของยายแสงฟังค่ะ เพราะว่าหยุดการเฮ็ดงานเฮ็ดสวนแก้วมังกรไว้ก่อนค่ะอ่าอยากมาเว้าให้แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารัก ฟังนำกันค่ะ เห็นนำกันค่ะ พอดีเนาะค่ะ เห็นย่านุบอสนก โอ้ยค่ะ ยายสา ลุงเอก หลายคู่หลายคนนะคะ เพิ่นแบบเปลี่ยนไปค่ะ เปลี่ยนไปค่ะ เปลี่ยนไปมากๆเลยค่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้วก็เลยอยากเอามาให้แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารัก ทุกคู่ทุกคนของยายแสงได้เบิ่งนำกันค่ะ ว่าเพิ่นเปลี่ยนไปแบบใดนั่นท้อ เปลี่ยนไปแบบว่า น้องอ๊ะอายสกุณาพร มีทั้งพ่อแล้วค่ะ มีพ่อก็มีแล้วเนาะค่ะเนาะ มีแม่แล้วค่ะ มีแม่แล้วตอนนี้ไม่ต้องหายากค่ะ แม่ก็มีแล้วค่ะ สวยด้วยค่ะ แม่สวย สวยน่ารักมากๆค่ะ มีย่าคนสวยอีกด้วยค่ะ มียายก็สวยค่ะ สวยทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งแฟนคลับ เอฟ ซี เห็นแล้วจะต้องตะลึงค่ะ ตะลึงมากๆว่าแม่น้องอ๊ะอายเนี่ยสวยแค่ไหนนะคะ ยายแสงก็เลยอยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นค่ะ ได้เบิ่งนำกันนะคะ มาชมด้วยกันนะคะ ไม่ได้พูดเล่นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ เกิดอะไรขึ้นค่ะ เวทีนี้ สวยไหมคะ ดูเอานะคะ ใครคนไหน ใครเป็นใคร
ไม่ใช่แค่เรื่องว่า ไม่ใช่แค่เรื่องว่าเราผู้นำนะคะนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ การเป็นผู้นำไม่ใช่แค่เรื่องว่า ไม่ใช่แค่เรื่องว่าเราผู้นำนะคะนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ การเป็นผู้นำไม่ใช่แค่เรื่องว่า ไม่ใช่แค่
สวยไหมคะ เห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้อีกเบิ้งอีกโมเมนต์หนึ่งนะจ๊ะ แล้วจะตะลึงเหมือนกันทุกโมเมนต์นะคะ สวยมากๆค่ะ คุณแม่ของน้องอ๊ะอายนะคะ สวยไหมคะ ดูสิคะ เห็นแล้วนะคะ คุณแม่นะคะ คุณแม่คนสวยนะคะ ดูนะคะ คุณแม่คนสวยของน้องอ๊ะอาย เห็นแล้วนะคะ ทุกคนก็ได้เห็นแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาเบิ้งนี่ อ่ามา
ฉันไม่ชอบชะนีค่ะ
มาฟอก มาฟังบอสนกบอกเด้อค่ะ น้ำฟังแม่น้องอ๊ะอายเว้าเด้อ
เปิดเถอะแม่อ๊ะอายวันนี้ได้แม่แล้วนะลูก ไม่ต้องดราม่าแล้วนะคะว่านางเอกจะเปลืองตัวค่ะ ฉันไม่ชอบชะนีค่ะ คืออยากอายคน เปิดเถอะแม่ อาอายวันนี้ได้แม่แล้วนะลูก ไม่ต้องดราม่าแล้วนะคะว่านางเอกจะเปลืองตัวค่ะ ฉันไม่ชอบชะนีค่ะ คืออยากอายคน เปิดเถอะแม่
ลูกเอ๋ยฟังคำของพ่อให้ดี
อาอายวันนี้ได้แม่แล้วนะลูก
เห็นแล้วเนาะ
ไม่ต้องดราม่าแล้วนะคะว่านางเอกจะเปลืองตัวค่ะ ฉันไม่ชอบชะนีค่ะ คืออยากอายคน เปิดเถอะแม่ อาอายวันนี้ได้แม่แล้วนะลูก
เห็นแล้วบ่ค่ะว่าน้องอ๊ะอายมีแม่มีย่าแล้วสวยที่สุดเลยค่ะมีแต่แบบ โอ้โหขึ้นประกวดเวทีได้เลยค่ะ ประกวดนางสาวไทยหรือประกวดมิสไทยแลนด์เวิลด์ก็ได้ค่ะซึ่งสวยมากๆคุณแม่ของน้องอ๊ะอายนะคะสกุณาพรค่ะอ่าเสียงวิหกนะคะอ๊ะอายวันนี้ได้แม่แล้วนะลูกพ่อ พ่อจ๋าเว้าหยังระวังอย่า ย่าหอยแน่เด้อจ้า บอกว่าพ่อจ๋าเว้าหยังระวังย่าหอยแน่เด้อจ้าคุณย่าหอยก็นั่งชมแบบยิ้มไม่หุบค่ะคือเห็นลูกแล้วคือแบบคือสิภูมิใจคือเฮาเนาะเนาะผู้ใดว่าบ่ว่าไผกันล่ะค่ะเห็นลูกแล้วเห็นลูกแล้วก็มีความภาคภูมิใจมีความแบบ ดีใจกันทุกคนนะคะบ่ว่าลูกสิเป็นอีหยังก็ตามนะคะคนเป็นแม่คนเป็นพ่อ รับได้เสมอและรักเสมอรักไม่มีวันเปลี่ยนแปลงคำว่าพ่อกับแม่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะคะอ่าสำหรับ บอสนกพงศกรของเฮานะคะเนาะทุกคนก็สิได้เห็นแล้วแล้วก็บ่ต้องไปคิดว่า อ่า นางเอกจะเปลียงตัวค่ะเพราะฉันไม่ชอบชะนีค่ะนะเพิ่นก็บอกแล้วค่ะบ่ต้องไปย่านนางเอกเปลียงตัวเปลียงก็สิเป็นหยังค่ะ เพิ่นเป็นพี่เป็นน้องกันเพิ่นบ่ได้คิดอกุศลค่ะบ่ต้องไปแซะบ่ต้องไปแงะดอกค่ะว่านางเอกจะเปลืองตัวไม่มีใครเปลืองตัวหรอกค่ะทุกคนคือการแสดงถ้าสั้นถ้าเปลืองตัวนี่ดารานักแสดงเขาก็ต้องเปลืองกันหมดละค่ะให้มองให้มันเป็นศิลป์ค่ะมองให้มันเป็นภาพลักษณ์ที่ดีค่ะบ่แม่นไปมองให้มันเป็นภาพที่ คิดอคติคิดอกุศลไปหมดทุกเรื่องบ่ว่าเรื่องใดก็เอาของเพิ่นมาอคติมาว่ามาคอมเมนต์สารพัดเฮ็ดให้มันเสียภาพพจน์คือบอสนกเพิ่นก็ เนาะ ทุกคน เพิ่นเป็นผู้นำเพิ่นเป็นผู้นำของอ่าทีมเป็นผู้นำอ่าของน้องๆทุกคนก็ย่อมในการแสดงมันก็จะต้องมีถูกเนื้อต้องตัวกัน มันเป็นเรื่องของธรรมดา มันเป็นเรื่องของเอ่อศิลป์การแสดงเนาะค่ะ นี่นี่ละเพิ่นถึงเฮ็ดให้ให้ได้เบิ่งว่าบางคนไปแซะคักแซะแน่แซะบ่รู้บ่แล้วบ่เลิกแซะอยู่นั่นนะแซะบ่จบบ่สิ้น คนที่เขาบ่แซะเขาก็เสียอารมณ์ไปนำค่ะ ซึ่งคือ เอฟ ซี หลายคู่หลายคนฮักหมอลำเสียงวิหกค่ะ ติดตามเสียงวิหกรักน้องอ๊ะอายกันทุกคน ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเหมือนที่เหมือนที่เพิ่นบอกนั่นแหละค่ะ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไม่ต้องเอามาอ่ามองใส่ใจเจ้าของถ้าไม่ชอบก็ให้เลื่อนผ่านไปเลย เพิ่นก็สิได้ทำการแสดงของเพิ่นเล่นของเพิ่นไป ตามที่ใครชอบหรือคนที่ชื่นชอบเท่านั้น ทุกคนก็คงจะเข้าใจแล้วเนาะค่ะเนาะไม่ต้องกลัวว่านางเอกจะเปลืองตัวเหมือนบอสนกบอกแล้วนะคะ เอามื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารัก ฟังซ้ำนี่ล่ะค่ะมื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า